สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผมเช้าของวันที่ สี่ เมษายนนี้นะครับก็วันนี้จะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ทั้งสิ้นนะครับสี่เรื่องนะครับผมเรื่องแรกก็คือต้องบอกก่อนว่าในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับบริษัทเรานะครับได้ทำการตรวจในเรื่องของ เอ ที เค เรียบร้อยนะครับผมทางบริษัทเนาะก็ผลปรากฏว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนยังอยู่ในสภาพปลอดภัยนะครับมีขีดเดียวนะทางบริษัทเลยนะครับเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยจะมีการตรวจ เอ ที เค นะครับเป็นประจำนะครับผมตลอดนะครับผมเพื่อความปลอดภัยในเรื่องของผู้ปฏิบัติงานด้วยแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ใช้บริการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับสบายใจได้เลยนะครับสำหรับการมาใช้บริการที่บริษัทเรานะครับแล้วก็เรื่องที่สองที่ประชาสัมพันธ์นะครับผมก็คือเดือนเมษายนนี้นะครับเราจะมีวันหยุดพิเศษสงกรานต์เราจะหยุดสงกรานต์กันทั้งสิ้นนะครับผมห้าวันเราจะหยุดวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับผมก็จะเปิดทำการอีกทีวันที่สิบแปดเมษายนเนาะก็ แจ้งไว้ก่อนเผื่อลูกค้าแบบว่าที่จะวางแผนเรื่องของการใช้บริการก็จะได้ไม่ไม่พลาดมาในวันที่เรายังไม่ได้เปิดนะครับผมเนาะแล้วก็แจ้งนิดนึงว่าตอนนี้นะครับทองแดงเผาจะรับซื้อถึงแค่วันที่สิบเมษายนแล้วก็จะยกเลิกการซื้อทองแดงเผานะครับผมแล้วก็เรื่องที่สี่คือตอนนี้ที่นอนนุ่นเนื้อนุ่นต่างๆตอนนี้งดซื้อนะครับผมงดซื้อแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยมันดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ของสัปดาห์ที่แล้วเนาะเพราะว่าเริ่มในเรื่องของราคาเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของกระดาษเล่มกระดาษย่อยก่อนนะครับคือต้องบอกก่อนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคามันดีทุกตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของหนังสือเล่มสักนิดนึงก่อนเนาะว่าหนังสือเล่มเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับหนังสือเล่มแบบนี้นิตยสารสี นี่อันนี้อันนี้ก็จะมีลูกค้าถามเข้ามาว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะใส่มากับอะไรถ้าเกิดเป็นเหลืองๆแบบนี้นะครับอันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อแบบไม่ใช่สีขาวเป็นเนื้อสีเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคล้ายๆกระดาษโรเนียวอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้ใส่มากับกระดาษเล่มกระดาษย่อยนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทแปดสิบนะครับผมอันนี้ด้วยนะเนี่ยหนังสือที่พิมพ์สีสีอย่างเงี้ย นะครับผมนี่พิมพ์สีสีอย่างนี้นะครับก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทแปดสิบนะครับผมเนาะพวกนี้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกกระดาษย่อยรวมสีก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอย่างอันนี้ลูกค้าก็ถามมาว่าซองจดหมายต้องเอานี้ออกไหมต้องเอาไอ้ตัวพลาสติกออกไหม อย่างนี้ไม่ต้องมาได้เลยนะครับผมเนาะสามบาทแปดสิบ แล้วก็สำหรับพวกกระดาษแข็งอย่างนี้กระดาษแข็งวันนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทหกบาทต้องบอกก่อนว่ากระดาษแข็งเนี่ยราคาก็ดีนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าหรูเลยแหละ นะครับผม กระดาษแข็งหกบาทนะครับกระดาษแข็งเนี่ยตอนนี้นะครับราคาเพิ่งปรับขึ้นมาเนาะที่ลูกค้าถามเข้ามาว่ามันจะมีโอกาสปรับขึ้นอีกไหมอันนี้ไม่ทราบจริงๆไม่ทราบจริงๆต้องแล้วแต่ทางโรงงาน ที่เขารับซื้อนะครับผมว่าเขามีการปรับขยับอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ณวันนี้นะครับก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าอยู่ที่หกบาทราคาเพิ่งปรับมานี่ใกล้ๆจะได้อีกคันรถนึงแล้วเนี่ย นะฮะ ต่อมาพามาดูในส่วนนี้นิดนึงกระดาษขาวดำ กระดาษขาวดำนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับเจ็ดบาทเจ็ดบาทสำหรับราคากระดาษขาวดำเนาะกระดาษขาวดำนี่ก็ราคาดีเหมือนกันนะ ขาวดำนี่เมื่อปลายปีที่แล้วเท่าไหร่วะลืมไปแล้วเมื่อก่อนเราซื้อกระดาษขาวดำกันประมาณเนี้ยเนาะ ก็ประมาณเนี้ย นี่คือราคาที่สูงกลับเข้าไปเหมือนช่วงปลายปีที่แล้วนะมีใครจำได้บ้างปลายปีที่แล้วที่ราคาปลายปีที่แล้วนี่ราคากระดาษนี่รู้สึกจะอยู่ที่ หกบาทกว่าเจ็ดบาทนะราคาหน้าร้านนะตอนนี้ก็เกือบจะเท่าเดิมนะกระดาษขาวดำอะไรนี่ก็ราคาปรับขึ้นมาเป็นเจ็ดบาทแล้วนะครับผมอันนี้คือกระดาษขาวดำเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าถามมาว่าถ้าเกิดมันพิมพ์หมึกดำเงี้ยแต่มันพิมพ์เยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ขายเป็นไรอย่างนี้เป็นกระดาษขาวดำได้นะครับผมไม่มีปัญหานะฮะ ราคาดีจริงๆกระดาษช่วงนี้ต้องบอกก่อนเลย นะครับผม ปี๊บน้ำมันพืชลูกค้าถามว่าพอมีขายออกบ้างไหมปี๊บน้ำมันพืชตอนนี้ผมมีร่วมๆพันกว่าใบนะครับก็สามารถแบ่งขายได้ประมาณสักสองสามร้อยใบอะไรอย่างนี้นะแบ่งขายได้อยู่นะครับปี๊บน้ำมันเปล่าพวกนี้ก็ยังขายอยู่นะครับเผื่อใครต้องใช้เนาะอ่ะแล้วก็มาสำหรับน้ำมันพืชเก่าน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมจะพูดกับคุณเหมือนเดิมซ้ำๆว่า พี่ๆห้ามเททิ้งเด็ดขาดหลังจากที่ทอดอาหารเสร็จแล้วอย่าให้กรองตะกอนตะกอนก็คือพวกเศษอาหารพวกนั้นอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยน้ำมันพืชวันนี้ยังราคาเท่าเดิมนะครับปี๊บละห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม พาไปดูตรงนี้นิดนึงเพชรใสนะครับราคาดีเพชรใสของร้านเราเนี่ยก็คือไม่ต้องเปิดฝาไม่ต้องกรีดฉลากก็ได้สำหรับเพชรใสนะมาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะครับผมได้เลยนะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทกิโลกรัมละสิบบาทนะครับผม เนี่ยช่วงนี้กระดาษแข็งมันจะเทเข้ามาเยอะนิดนึงนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นรถของบริษัทเราเองนะครับผมสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ไม่สะดวกเอาขยะมาขายเช่นไม่มีรถกระบะขนมาไม่มีคนช่วยยกช่วยขนไม่ต้องกังวลเพราะว่าบริษัทเราก็จะมีรถกระบะแบบนี้นะครับออกไปวิ่งเก็บในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกให้เนาะแล้วก็ขั้นตอนก็ง่ายมากลูกค้าสามารถที่จะ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมอันนั้นก็จะเป็นการขึ้นชั่งกิโลใหญ่แล้วเนาะอย่างเช่นเวลาลูกค้าเอาของมาขายทั้งคันก็วิ่งขึ้นชั่งกิโลไปแบบนั้นเลยนะครับวิ่งขึ้นไปชั่งปุ๊บแล้วก็เอาของมาลงให้เรียบร้อยแล้วก็เอารถเปล่ากลับไปชั่งแบบนี้ก็จะได้เท่ากับน้ำหนักสินค้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เอาของมาเต็มๆคันเนาะก็สามารถที่จะ วิ่งขึ้นกิโลใหญ่ได้เลยไม่เสียเวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงใช้เวลาลงของในคันหนึ่งประมาณไม่เกินสิบห้านาทีก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้กระดาษเริ่มบานเนี่ยเดี๋ยวจะต้อง พี่ยุงให้เขาดันให้ไหมครับพี่หรือยังไม่ต้อง โอเค อันนี้กระดาษแข็งมันจะค่อนข้างเริ่มล้นละนะอันนี้ในส่วนของขวดแก้วต่างๆนะครับผมเนาะไปดูที่ขวดแก้วชากันก่อนหรือแก้วแดงนะครับแล้วแต่คนจะเรียกเนาะแก้วชาแก้วแดงวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผมหนึ่งบาทนะฮะแล้วก็สำหรับแก้วขาวก็หนึ่งบาทเหมือนกันแล้วก็จะมีแก้วเขียวนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบสตางค์นะครับผมแล้วก็นุชพาไปดูตะเข่งนั้นนะครับตะเข่งเบียร์ช้าง เบียร์ช้างหรือขวดเบียร์ลีโอถ้าไม่ได้ใส่ลังมานะครับใส่เป็นข้างชั่งกิโลแบบนี้เนาะจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทยี่สิบเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องนุชกันหน่อยไหม สักนิดนึงเดินครับพี่ขอทางหน่อยครับ เดี๋ยวพาไปดูสำหรับอลูมิเนียมกระป๋องกันก่อนเลยนะครับผมอลูมิเนียมกระป๋องวันนี้นะครับผมหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบเจ็ดบาทนะครับต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกอลูมิเนียมบางนะครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องเนาะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทอลูมิเนียมเครื่องนะครับผม วันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาทสวิงอาร์มรถมอเตอร์ไซค์นะครับลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากๆว่าอันนี้ใส่มากับอะไรอันนี้ใส่มากับพวกอลูมิเนียมบางนะครับโลละห้าสิบบาทนะครับผมทำดูทองแดงตรงนี้หน่อยครับ นี่ ทองแดงจากท่อแอร์แบบนี้นะครับผมขายได้นะฮะราคาดีด้วยนะครับกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกสแตนเลสแล้วเนาะอันนี้เป็นซีรีส์ซีรีส์ก็คือเป็นตระกูลสองศูนย์หนึ่งอันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทแต่ถ้าเป็นสามศูนย์สี่แท้อย่างเช่นตัวนี้ ที่เทน้ำยาแล้วนะ จะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทสี่สิบบาทนะฮะและก็สำหรับตัวนี้อลูมิเนียมฉากหน้าร้านน่าจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมหกสิบห้าบาทหกสิบห้าบาทนะครับผมเข้ามาดูข้างในกันหน่อย อันนี้ล้อมอเตอร์ไซค์โลละห้าสิบบาท นะครับแล้วก็อันนี้เป็นไส้แอร์ทองแดงไส้แอร์ทองแดงคือแบบนี้มันจะมีทองแดงเนี่ยอยู่ตรงกลางแบบนี้ถ้าเป็นไส้แอร์ทองแดงแบบนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับผมอันนี้จะเป็นหม้อน้ำละ หม้อน้ำแบบนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผมสามสิบห้าบาทแล้วก็อลูมิเนียมกระทะนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาทสามสิบบาทต้องบอกก่อนว่าพวกอลูมิเนียมทองแดงอะไรเนี่ยมันเพิ่งจะปรับขึ้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ ทองแดงเบอร์หนึ่งนะเส้นปอกเส้นใหญ่ๆนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบบาทถ้าเป็นเส้นปอกเดี่ยวเบอร์สองจะซื้ออยู่สองร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเส้นปอกที่เป็นสีค้ำๆดำๆหน่อยนะจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันดีกว่า ขอแวะตรงนี้นิดนึงครับเบียร์ช้างใส่ลังมาวันนี้หน้าร้านซื้ออยู่ที่ลังละสิบสี่บาทถ้าเป็นเบียร์ลีโอแบบนี้ จะซื้ออยู่ที่ลังละสิบบาทลังละสิบบาทน้ำหวานแบบนั้นแนะนำให้ใส่ลังมาดีกว่านะขวดน้ำหวานที่คุณเห็นอยู่ในกล้องแบบนี้ใส่ลังมาลังละสิบบาทนะครับผม อันนี้ก็เป็นพวกกองขวดต่างๆนะที่เขากำลังทำการคัดกันอยู่นะครับบางทีบางท่านอาจจะไม่สะดวกไม่มีเวลาอะไรเงี้ยก็อาจจะ ไม่ได้คัดมานะครับก็อาจจะแบบว่าเอามาขายรวมไปเลยนี่ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเราก็จะพยายามแจ้งวิธีการคัดแยกต่างๆให้มันแบบคุ้มค่าที่สุดคุ้มค่าที่สุดนะครับผม อันนั้นเป็นพวกพลาสติกรวมในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นพวกขวดแชมพูขวดสบู่ต่างๆเนาะพวกนี้เนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทกิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูที่กองเหล็กกันเลยดีกว่าเนาะ เหล็กก็ถือว่าราคาดีสำหรับช่วงนี้นะครับอันนี้ตู้เย็นนี่ตู้เย็นตู้เย็นนี่คือที่ลูกค้าถามมาว่าทำไมมันราคาดูไม่ค่อยดีตู้เย็นเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้คือที่แกะมาเป็นพวกโฟมเนาะแล้วนั้นก็จะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับตรงกลางเป็นโฟมหมดเลยนะครับโฟมพวกนี้จะใช้ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็กำลังทำการแกะพวกตู้ยงตู้เย็นอยู่เนาะตรงนี้ก็กำลังแกะพวกอลูมิเนียมบางอยู่นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมบางใช่ไหมเอ็มเนาะ เป็นอลูมิเนียมบางกำลังทำการแกะอยู่นะครับผมอันนี้ก็ต้องแกะแยกประเภทไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอลูมิเนียมต่างๆเดี๋ยวพาไปดูพวกหม้อหุงข้าวกันหน่อยครับ หม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนนะครับผมรวมถึงพวกไมโครเวฟต่างๆนะครับวันนี้เนี่ยหน้าร้านนะครับผมก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทกิโลกรัมละสิบบาทนะครับผม อันนี้ด้วยอันนี้จะเป็นพวกเหล็กบางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เหล็กโต๊ะเหล็กชั้นวางของเหล็กราวตากผ้านะครับผมหรือจะเป็นพวกตะแกรงพัดลมต่างๆนะฮะอันนี้จะเป็นโครงเตาแก๊สนะเป็นเหล็กหมดเลยเนาะถ้าเป็นเหล็กบางแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบบาทกิโลกรัมละสิบบาทนะครับแต่ถ้าเป็นเหล็กที่อยู่ในกองแบบนี้นะครับผมนะเป็นพวกเหล็กหนาหรือเหล็กจากการก่อสร้างนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะเริ่มซื้อที่กิโลกรัมละสิบสามบาทห้าสิบจนถึงที่กิโลกรัมละสิบสี่บาทห้าสิบและถ้าเกิดเป็นเหล็กแผ่นตัดจากโรงเลเซอร์นะหรือว่าโรงตัดเหล็กนะครับหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทห้าสิบเศษเหล็กราคาดีมากๆนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับเพราะช่วงช่วงนี้นะฮะสามารถที่จะใครที่เก็บเหล็กไว้เยอะนะผมว่าช่วงเวลานี้ขายได้เลยเพราะราคาเหล็กเนี่ยดีจริงๆสวยจริงๆนะครับผมก็ฝากติดตามในเรื่องของใบราคาด้วยนะครับผมใบราคาจะถูกโพสต์ไว้ที่หน้าเพจ Facebook เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมก็ฝากติดตามใบราคาด้วยเนาะบริษัทเรามีสองช่องทางให้ติดตามกันมีทั้งใน Facebook มีทั้งใน YouTube นะครับผมสามารถพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับผมนะฮะก็ใน Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะให้เราผลิตคอนเทนต์อะไรหรืออยากให้เราพาไปดูวิธีการคัดแยกอะไรยังไงหรือแกะอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็คอนเทนต์ไหนที่มันไม่ยากเกินไปเดี๋ยวผมจัดคอนเทนต์ให้นะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปลาไปก่อนขอบคุณครับ